พี่ต้องได้ดูป่ะเกมเจอกับลีด
ดูครับ ดูนิดนึงดูประมาณสัก รวมๆพี่มาดูประมาณเจ็ดสิบนาทีได้สิบห้านาทีแรกไม่ค่อยได้ดู เพราะว่าติดงานวันนั้น
อ๋อถือว่าถือ
วันนั้นภาควอลเล่อยู่
ถือว่าดูอย่างนั้นก็ถือว่าดูเลยแหละอ่ะพูดถึงภาพรวมของฟอร์มก่อนเป็นยังไงบ้างพี่
คือพี่ว่าถ้าเจาะตามฟอร์มแต่ละคนพี่ว่ามันยังอยู่ในช่วง pre-season น่ะ มันก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่อามาตูสคุนย่าก็ มีวูบวาบเนาะที่เล่นพยายามเล่นกับชิโดโอบีใช่ไหมแต่มันก็เหมือนยังไม่ค่อยลงตัว แต่พี่รู้สึกมีความรู้สึกว่า เราต้อง set position ให้มันเร็วกว่านี้แล้วอะตำไอ้พวก system ต่างๆ มันควรจะต้องลงแล้วอะ ก็ยังมองว่ายังมีความขาดขาดเกินเกินๆนะ ถ้าไล่ไปพี่ก็ยังมองอย่าง กองหลังแบ็คขวาเบอร์สองคนใหม่ของเราเนี่ย
ดาลอตอ่ะนะดาลอตดาลอต
<laughs> ก็เหมือนเดิม เปิดไปก็เสาสามเหมือนเดิม แต่ว่าพี่ว่าภาพรวมในครึ่งแรกอะที่มันเป็นตัวที่ลงมาถือว่า อะอย่างถ้าไล่เรียงกับประตูอะอย่างบายินเดียพี่พี่ชอบอยู่แล้ว พี่บอกแล้วว่าพี่ถ้าให้เลือกโอนาน่ากับบายินเดียใน squad ที่มีถ้าเราซื้อยังไม่ได้พี่ว่าบายินเดียลงก่อนดีกว่า ก็ทำได้ดีวันนั้นก็คือไม่ได้มีอะไรผิดพลาดนะครับ ส่วนตัวที่แบบเอาเอา key หลักๆ แล้วกันอย่างแพทริกดอกูเนี่ย ส่วนตัวพี่ก็มองว่าน้องมันมีความขยันมีความตั้งใจแต่ว่า เรื่องการเปิดบอลหรืออะไรแบบนี้มันยังคงเป็นปัญหาอยู่ นะครับ ถามว่าความปะติดปะต่อของเกมสำหรับพี่เหรอ พี่ว่าพี่ผิดหวังกับผลการแข่งขันว่าไม่ไม่ยิงลีดไม่ได้ได้ยังไง และเอาจริงๆในเกมนั้นน่ะถ้าดูรายละเอียด detail ในช่วงครึ่งหลังอ่ะลีดมีโอกาสยิงเราเยอะด้วยนะ ถูกไหม
ครับ
มีฮีตันได้ช่วยเซฟไว้หลายดอกอยู่เหมือนกัน ก็เท่ากับว่าประเมินผลงานนะตอนนี้พี่ว่ามันยังไม่ได้ดีขึ้นจาก ปลายฤดูกาลที่แล้วเท่าไหร่นัก สำหรับตัวพี่ ในในการอุ่นเครื่องนัดแรกนะ มันอาจจะเป็นเพราะว่าเพิ่งเข้ามารวมตัวกันไม่นานด้วยมั้ง อาจจะยังไม่ได้ปรับในเรื่องของสภาพความฟิตอะไรต่างๆอะไรเงี้ย ภาพรวมยังถือว่า ไม่ได้พอใจมากแล้วกัน ประมาณนี้ที่พี่ดูนะวันนั้นนะ อืม
อืมครับอาเมียครับ
โอ้ผมทำหลังเกมด้วย ดูเต็มเลย
อ่ะจัดเลยจัดเลยเพราะพี่บอกพี่ไม่ได้ดูพี่พูดตรงๆเลยต้องจัดให้พี่แล้วแหละ
จริงๆแล้วอ่ะ คือเราต้องแยกประเด็นนะท่านผู้ชมว่าอุ่นเครื่องนัดแรกเนี่ยเรารู้เรื่องของปัจจัยว่า มันเป็นเพราะอะไรมันถึงเล่นได้ประมาณนี้ใช่ไหมเรื่องสภาพความฟิต เรื่องของอ่าการทำความเข้าใจกับระบบวิธีการเล่นซึ่งก็แน่นอนละมันมีรายละเอียด detail ที่อาจจะแตกต่างจากฤดูกาลที่แล้ว แล้วพอมาเจอกันสัปดาห์แรกเนี่ยมันก็ต้องคุยกันใช่ไหมล่ะ ทีมงานหลังบ้านมันก็ใส่เรื่อง Data ไปเฮ้ยวันเดี๋ยวเราจะเล่นแผนนี้นะเดี๋ยวซ้อมแบบนี้ มันก็คือว่าง่ายว่ามันก็ยังแบบ ถือว่าเริ่มต้นใหม่อ่ะในช่วงซัมเมอร์เนี้ย อีกอย่างหนึ่ง จริงๆแล้วอ่ะ ผมว่าเขาก็ลองบางตำแหน่งนะ เช่นเอาคอเยอร์ไปเล่นบน ซึ่งช่วงแรกๆมันก็ไม่ work สุดท้ายก็ต้องไปเล่นเป็น wing ใช่ไหมแล้วก็เอาอามัดหุบเข้ามาอะไรแบบเนี้ย คือไอ้เรื่องพวกนี้ครับ ปัจจัยพวกนี้ผมว่ามันสามารถเกิดขึ้นได้ และก็เป็นเรื่องปกติของทุกๆทีมอ่ะที่เขาอุ่นเครื่อง pre-season นี่เขาก็จะลองแผนลองตัวผู้เล่นลองระบบอะไรต่างๆ แต่มันจะมีอยู่ปัญหาอยู่เรื่องนึงอ่ะที่ ค่อนข้างเรื้อรัง แล้วก็จนถึงตอนนี้ยังไม่สามารถแก้ได้นะ ก็คือ เวลาเจอคู่ต่อสู้มาเล่น mid block pressing mid block เนี่ยมันคือฟุตบอลที่แบบคู่ต่อสู้นะเขายืนตรงกลางท่านผู้ชม ไอ้ low block เนี่ยมันคือรับต่ำ mid block มันคือเล่นตรงกลางสนาม อ่า ถ้าเกิดสมมุติจะ high press ก็คือยกระดับขึ้นไปทั้งหมดเลยอะ ซึ่ง ทีมที่เล่น high press ได้เนี่ย เราสังเกตส่วนใหญ่จะเป็นทีมใหญ่ ยกตัวอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงเงี้ย แม่ง high press ตั้งแต่วินาทีแรก จำได้ป่ะเขี่ยลูกกลางสนามแม่งเตะออกนู่น แล้วแม่งสั่งแบบโอ้โห มากันแบบพึบเลยถึงตัวเลยอะ่ะ หรืออย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้หรืออย่างอ่าอาร์เซนอลหรืออย่างลิเวอร์พูลอะไรแบบเนี้ยเขาก็เล่นกันอยู่แล้ว เพราะว่า โครงสร้างของระบบ คุณสมบัตินักบอล รายละเอียดแท็กติก วิธีการเล่นอะไรพวกนี้คือ มันปูพื้นแล้วก็มันเล่นมานานแล้วนะครับ มันมีความเข้าใจกันเป็นอย่างดี แต่ทีนี้เนี่ยของแมนยูอ่ะ ปัญหาก็คือเวลาเจอคู่ต่อสู้มา mid block แล้วก็ pressing ซึ่งจริงๆลีดเขาก็ไม่ได้ press อะไรมากมาย <laughs> ครึ่งแรกเนี่ยเขาก็แค่ mark ตัวประกบไว้เฉยนะ แมนยูอ่ะมันขึ้นบอลไม่ได้ท่านผู้ชม มันขึ้นบอลในที่นี้คือ บิวอัพอ่ะจากแดนหนึ่งขึ้นแดนสองอ่ะไม่ได้ เขาพยายามแก้นะอโมริมอ่ะเอาเดลิกอ่ะเข้าไปเล่นข้างในเพิ่ม เข้าไปเล่นเป็นตัวในเพิ่มคำถามคือ ถามว่าเดลิกจะช่วยกาเซมิโร่พลิกบอลได้ไหม มันก็ไม่ได้ถูกไหมเพราะว่าคุณสมบัติเขาไม่ได้ตรงขนาดนั้น คือว่าง่ายเดลิกมันไม่ใช่สโตนน่ะ ถ้าเป็นสโตนน่ะได้จอห์นสโตนของแมนซิตี้อ่ะเพราะเป๊ปมาทำบ่อย
อืม
เป๊ปช่วงที่ครองพรีเมียร์ลีกเนี่ยเขาเล่นเขาปรับ shape เล่นหลังสามนะครับ เวลาจะกดคู่ต่อสู้อ่ะ กลางอ่ะมันจะมีโรดี้แล้วก็สโตนที่เขาจะดันขึ้นไปคู่ แต่ระบบเขาอ่ะมันเป็นหลังสามนะ แต่เขาไม่ได้ใช้วิงแบ็คครับเขาใช้ปีกธรรมชาติอ่านั่นแหละ อันนี้คือแบบตัวอย่างยกตัวอย่างเปรียบเทียบเฉยๆ คือแมนยูอ่ะเวลาเซตบอลน่ะพยายามแก้นะ เอาเดลิกไปเล่นกลางอีกตัวหนึ่งช่วยกาเซมิโร่ปรากฏว่ามันก็ยังหลวมอยู่ดี เออ มันยังหลวมอยู่ดี ในขณะที่บรูโน่เองเนี่ยก็เป็นเป้าในการโดนคู่ต่อสู้เนี่ยเขาโจมตีใช่ไหม พยายามเข้าไปพันตู พยายามเข้าไปบีบบรูโน่มันก็ไม่ใช่คนที่ครองบอลได้ดี แล้วพอมันเสียบอลเสร็จปุ๊บเนี่ยแมนยูก็จะอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องเปลี่ยนจากรุกอยู่เป็นรับ งงไหม คือกำลังครองบอลอยู่พอเสียบอลปุ๊บมึงลุกๆอยู่มึงเลยต้องเปลี่ยนเป็นรับอ่ะทำให้พลังงาน dynamic ตรงกลางเนี่ยมันไม่พออันนี้ผมอธิบายให้เห็นภาพคร่าวๆนะคุณจะได้เห็นเลยว่ากาเซมิโร่เนี่ยกระเสือกกระสนมากเพราะคู่แผนเนี่ยคู่กลางมันมีตัวเดียวและอย่างที่ผมบอกมันเอาเดลิกเข้าไปช่วยอ่ะมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นเพราะพอเสียบอลเสร็จปุ๊บเดลิกก็ต้องรีบกลับมาประจำตำแหน่งตัวเองที่เป็นเซนเตอร์ตัวกลางนึกภาพว่าอยู่แดนสองอยู่พอข้างบนเสียบอลปุ๊บอ่ะกูต้องรีบถอยกลับมายืนเป็นศูนย์บัญชาการในทันทีนี่แหละครับคือปัญหาของแมนยูจังหวะบิวแดนหนึ่งขึ้นแดนสองมันมีวิธีแก้นะครับคือมีอยู่สามอย่างถ้าเกิดระบบวิธีการเล่นคุณน่ะรู้สึกว่าจังหวะการเคลื่อนที่การรับส่งบอลอะไรแบบนี้มันไปเป็นทีมไม่ได้นะมันมีวิธีแก้สาม สามวิธีคือหนึ่งคุณมีตัวพิเศษในทีมตัวพิเศษในที่นี้ก็คือเช่นคุณสมบัติอย่างเฟรงกี้เดยองอย่างวิตินยาอะไรแบบเนี้ย
อ่ะแกะ press เก่งประมาณนั้นแกะ pressing เก่งอืม
เขาจะสามารถ อ่า ใช่มันจะมันจะพาบอลลำเลียงแบบทะลวงขึ้นไปได้เองอ่ะจากแดนหนึ่งไปแดนสองแล้วก็ไปแจกจ่ายเพื่อเล่นต่ออ่าอย่างอย่างที่สองก็คือวิงแบ็กเนี่ยต้องสามารถดวลหนึ่งต่อหนึ่งแล้วกินแบ็กฝั่งตรงข้ามได้ก็ในเมื่อตรงกลางมันเข้าไม่ได้ถูกป่ะอ้าวมึงก็ออกข้างดิถ้าเกิดวิงแบ็กเราสามารถกินแบ็กคู่ต่อสู้ได้อันนี้ดีเลยคุณลองนึกภาพเวลาคุณไปดูลิเวอร์พูลเงี้ยลิเวอร์พูลเนี่ยเขาไม่ได้ใช้วิงแบ็กนะเขาใช้ปีกวันไหนก็ตามที่มันซ้ายเข้าไม่ได้กลางเข้าไม่ได้อ่างั้นกูออกขวากูฝากซาร่ารัวๆซาร่ามึงไปทำอะไรสักอย่างให้กูหน่อยไปทำอะไรก็ได้อ่ะเห็นไหมซาร่าก็ได้เลยเพื่อนกูได้ทั้งวันวันนี้ถ้าแบบเกี่ยวติดก็ติดทั้งวันอ่ะหรืออย่างแมนยูก่อนหน้านี้คิดอะไรไม่ออกฝากแรดฟอร์ดใช่ไหมถ้าแรดฟอร์ดไม่มีชอก็อ่ะมึงไปด้นสดอ่ะไปทำอะไรก็ได้มุดมุดไปเออ ผ่านก็ผ่านไม่ผ่านก็ติดทั้งวันอะไรแบบนี้อันนี้คือคือตัวอย่างใช้ใช้เกมริมเส้นในการเอาชนะคู่ต่อสู้ให้ได้ไม่ว่าจะเป็นปีกหรือวิงแบ็กซึ่งแมนยูเนี่ยเอ่อเลออนยังไม่ได้ขนาดนั้นเพราะมันเพิ่งเป็นนัดแรกถูกไหม
อืม
ส่วนฝั่งขวาเนี่ยก็ผมบอกไปแล้วว่ามันเอาคอเยอร์ไปเล่นส่วนอามัดเนี่ยมึงหุบเข้ามาเล่นเลนในถูกไหมเท่ากับว่าแมนยูเนี่ยไม่มีตัวแบบวิตินยาหรือเฟงกี้เดยองที่เป็นตัวแกะ pressing ที่อยู่ตรงกลางในขณะที่เกมริมเส้นเองเนี่ยก็ไม่สามารถกินแบ็คเขาได้เอายังไงดีอ่ะในเมื่อสองข้อมันเทียมแม่งเอาบอลขึ้นหน้าไม่ได้อ่ะก็มีวิธีสุดท้ายก็คือบอลยาวบอลยาวในเมื่อคุณเล่นภาคพื้นดินไม่ได้คุณต้องใช้บอลเดินทางพี่เบนซ์จำตอนเราไปเตะบอลไอ้นี่ได้ไหมเตะกับอ่าที่ไปล่าสุดเลยอ่ะกับพ่ออ่ะที่มันสนามมันจะไม่ค่อยดีอ่ะ
อืม อืม อ๋อที่ให้พี่ออกบอลอย่างเดียวอะนะ
เออนั่นแหละเจ๊ดำอ่ะแก้เกมคือท่านผู้ชมผมผมเล่าให้ฟังผมมาไปเตะบอลกับเป็นบอลการกุศลนะนะช่วยเขาทำสนามไอ้พี่ปอก็ไปนี่หว่านี่เซฟกระจายเลยนะ
<laughs> ปอเป็นประตูไงปอเป็นประตูไง
ตายเลยเข้าหน้าเข้าตาหมด
โอ้ทับฝุ่นเอาได้ฝุ่น แม่งเข้าตูด
เออ
พี่นี่โดนตัดออกจากทีมแล้วนะ
<laughs>
อะไรนะพี่ต้อง
พี่นี่ไม่มีในพี่ไม่อยู่ในทีมแล้วทุกวันนี้
เฮ้ยเรายังต้องการเซนเตอร์คุณภาพอยู่นะตัวประสบการณ์อยู่
กูเล่นกลางกูไม่ได้เล่นเซนเตอร์
ก็พี่โดนถอยมาเล่นเซนเตอร์แล้วไง
มันไม่ค่อยมีตัวเล่นพี่ คือผมผมเล่าให้พี่พี่ต้องฟังพี่คือบอลนะมันขึ้นหน้าไม่ได้เลย มันต่อบอลเข้ากลางก็ไม่ได้เข้าด้านข้างก็ไม่ได้ใช่ไหม สุดท้ายก็เลยใช้บอลเดินทางก็เลยใช้เนี่ยเลเซอร์เบนซ์เนี่ยแหละแล้วก็ตัวหลังอ่ะมึงบอมขึ้นหน้าอย่างเดียวข้ามหัวไปเลยข้ามอย่างเดียวแล้วข้างหน้าเนี่ยไปเก็บเอา ตาภาพตัดมาที่แมนยูท่านผู้ชม มันก็ไม่ได้อีกเพราะอะไรฟุตบอลแม่งข้ามหัวชิโดอ่ะนอกจากมึงวางไม่แม่นแล้วเนี่ยกองหน้าแม่งยังเก็บไม่ได้อีกใช่ไหม ไอ้คันจะต้องเก็บบอลจังหวะสองกับเขาเราก็ชิงไม่ค่อยได้นี่ขนาดอุ่นเครื่องไหมเห็นไหมพอผมพูดไปเนี่ยคุณเริ่มเห็นภาพพรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้าไหมปัญหาพวกนี้มันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่นัดแรกที่แมนยูเจออิปสวิชในยุคอโมริมด้วยซ้ำที่วันนั้นใช้คู่กลางเป็นกาเซมิโร่แล้วก็
อูกาเต้
อีริกเซน
อีริกเซน
อันนั้นอีริกเซนพี่เอ่ออีริกเซนปรากฏว่า อิปสวิชเนี่ยมาเล่น mid mid block press โอ้โหระทมกระบาลเลยคือแมนยูอ่ะถ้าเจอคู่ต่อสู้เล่นระบบแท็กติกเนี่ยค่อนข้างกระเสือกกระสนเว้นเสียแต่แบบ เขาเสียบอลกลางทางให้แล้วอ่ามึงฉกได้แล้วมึงเปลี่ยนจากรับเป็นรุกอ่ะอ่าแมนยูถึงจะได้ยิงแต่ถ้าเกิดจะให้ต่อบอล จะให้แบบเล่น link up play แบบเนี้ยมันดูไม่ค่อยมี dynamic นอกจากรับส่งฟุตบอลกันไม่ค่อยดีความอกเข้าอกเข้าใจกันไม่ได้เยอะยังขยับกันน้อยอีกอะไรแบบเนี้ยซึ่งมันจะแตกต่างจากครึ่งหลังนะครึ่งหลังอ่ะ combo เมนูกับดอกู ทำให้ข้างหน้าเนี่ยมัน มันเคลื่อนที่ไปได้อ่ะอย่างน้อยๆเนี่ยมันเข้าไปในพื้นที่สุดท้ายเขาได้ เมนูได้บอลดอกูขยับอ่าจ่ายให้ตามลายแล้วก็จะ cut back มาตรงไม่ตรงอ่ะอีกเรื่องนึง หรือช่วงครึ่งหลังที่แบบมีอ่า โยโรกับเฮเว่นน่ะ มาช่วยออกบอล มาช่วยกองกลางออกบอลในการแบบตั้งบอลในการแกะ pressing มันดีกว่าครึ่งแรกที่เป็นมาสอุยกับ ลูกชอโดยเฉพาะชอเนี่ยเป็นภาระเพื่อนมาก นะครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมอันนี้คืออ่าเราเราพยายามแบบแกะ หลายๆอย่างถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้นแต่ภาพใหญ่เนี่ยมันคือการลำเลียงบอล ขึ้นไปข้างหน้าขึ้นไปทำเกมเขา แมนยูเนี่ยเป็นฟุตบอลโต้กลับมาโดยตลอดเป็นฟุตบอลแบบเปลี่ยนจากรับเป็นรุกถ้าหลังจากเนี้ยเราอยากที่จะยกระดับตัวเองอ่ะขึ้นไปเป็นทีมใหญ่ทำฟุตบอลทรงสวยที่แบบถูกอกถูกใจแฟนบอลฟุตบอลมีที่มาที่ไป นักเตะรวมถึงโค้ชเนี่ยต้องพยายามหาจุดกึ่งกลางด้วยกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งสมดุลในแดนกลางซึ่งณตอนนี้ ต้องยอมรับเลยว่า มันยังเป็นปัญหาอยู่นะครับและนี่คือภาพรวมที่ผมนำมาฝากกันสำหรับ นัดแรกปรีซีซั่นแต่มันเป็นปัญหาเก่านะการหาสมดุลในแดนกลางทั้งจังหวะการเล่นเกมรุกแล้วก็การเล่นเกมรับนะครับ